สวัสดีครับ ลูกหลานแล้วก็ผู้ที่ สนใจนะครับในการเตรียมตัวสอบ ภาคกของกพ.นะครับกพ.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับในการเตรียมตัวสอบเข้าสู่ตำแหน่งนะครับ ซึ่งผมเองก็ผ่านกระบวนการในเรื่องของการ สอบเข้าสู่ตำแหน่งนะครับสอบเลื่อนระดับนะครับแล้วก็ สอบเข้าสู่ตำแหน่ง ของผู้บริหารนะครับ ซึ่ง การเข้าสู่ระบบราชการนี่นะครับก็จะต้องมีการสอบที่เรียกว่า สอบใน3 part ด้วยกันนะครับใน3 part ด้วยกันถึงจะเข้าสู่ ระบบราชการได้นะครับ part ที่1นะครับภาคแรกเนี่ย เรียกว่า <coughs> สอบภาคกของกพ.นะครับภาคกของกพ.นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบนะครับที่เกี่ยวข้องกับ วิชาความรู้ความสามารถทั่วไป วิชาภาษาไทยนะครับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ จะมีในเรื่องของ กฎหมายนะครับ อันนี้เรียกว่าสอบภาคกของกพ.นะครับ ซึ่งทุกคนที่จะเข้าสู่ระบบราชการเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องสอบผ่านภาคกนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อนำผลการสอบของภาคกนี้นะครับ ไปสอบในภาคขอของส่วนราชการต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครสอบ นะครับ ต่อไปเรียกว่าภาคขอของหน่วยงานนะครับ เมื่อหน่วยงานมีการประกาศ รับสมัครสอบนะครับ ภาคขอเนี่ยแต่ละหน่วยงานก็จะเป็นเนื้อหาวิชาของ ส่วนราชการนั้นๆนะครับแล้วก็ วิชาที่เราเรียนมาที่เรียกว่าวิชาชีพนะครับ อย่างเช่นการสอบภาคขอของ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเนื้อหาในการสอบนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับ ข้อมูลในเรื่องของงานวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ถ้าสอบเข้าในส่วนราชการที่เป็น สำนักงานเกษตรและสหกรณ์นะครับก็จะเป็น เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ ในส่วนของ การเข้าสู่ ในตำแหน่งวิชาชีพนะครับอย่างเช่นการเงินนะครับก็จะมีเนื้อหาสาระนะครับ วิชาที่สอบที่เกี่ยวข้องกับวิชาทางการเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนที่3นะครับ ก็คือเรียกว่าภาคคอนะครับภาคคอนี่ก็คือการสอบสัมภาษณ์นะครับ การสอบสัมภาษณ์นี่ก็จะเป็นการประเมินบุคคลนะครับ เป็น part ที่3นะครับในการคัดเลือกเข้าสู่ระบบราชการ นะครับซึ่ง ในทั้ง3ส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับปัญหาในการสอบนี่ก็คือ ภาคกนะครับก็คือบันไดขั้นที่1นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์นะครับให้ ลูกหลานนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับได้ นำประสบการณ์นะครับความรู้เนี่ยนะครับ ไปลองเตรียมตัวดูครับว่าที่ผ่านมานี่ผมเตรียมตัวยังไงนะครับในการ สอบในตำแหน่งต่างๆนะครับ อย่างแรกนะครับ การสอบเข้าสู่ตำแหน่งนี่นะครับก็เหมือนการแข่งกีฬานะครับ เหมือนการแข่งกีฬา การแข่งกีฬาทุกครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีการซ้อม การซ้อมก็คือการเตรียมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เตรียมในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ในเรื่องของการเตรียมเนื้อหาสาระนะครับในการอ่านหนังสือ นะครับ เตรียม ความพร้อมต่างๆนะครับ ที่เราจะเข้าสู่สนามสอบนะครับ อย่างแรกนะครับเมื่อหลังจากที่เรา สมัครสอบแล้วในภาคกเนี่ยนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมาวางแผนนะครับวางแผนเตรียมตัวในการสอบนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับเราก็ดูในเนื้อหาสาระนะครับว่าในการสอบภาคกเนี่ยมันมีวิชาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ ซึ่งวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ การคำนวณนะครับในเรื่องของเหตุผล ในเรื่องของตัวเลขอนุกรมนะครับก็คือในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ อุปมาอุปไมยนะครับสรุปใจความต่างๆอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของวิชาภาษาไทยกับความสามารถทั่วไปนะครับ ในส่วนของวิชาภาษาไทยเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ หลักการใช้ภาษานะครับ การตีความนะครับ ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้คือเนื้อหาวิชาที่เราจะสอบนะครับ เมื่อเราสมัครสอบแล้วนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันมีวิชาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เราจะสอบในภาคกเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาวางแผนในการอ่านหนังสือนะครับ สิ่งที่ผมทำนะครับในการเตรียมตัวก็คือ เราจะวางแผนในการอ่านเลยนะครับโดยการกำหนดเรียกว่าเป็นปฏิทินการอ่านเลยนะครับ ปฏิทินการอ่านนะครับเราวางแผนเลย อย่างตอนนี้เดือนเมษายนใช่ไหมครับแล้วก็ถ้า สอบเดือนพฤษภาเนี่ยเรามีเวลาในการเตรียมตัวในการอ่านนี่กี่วันนะครับ มีเวลาในการอ่านกี่วันเพราะฉะนั้นในกี่วันเนี่ยนะครับเราก็ต้อง หันมามองตัวเองนะครับเราเองนี่เราจะรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเรานี่อยู่ตรงไหนนะครับ จุดแข็งก็คือมีวิชาไหนบ้างที่เรา สามารถที่จะคิดว่าเราทำได้มีความรู้ความสามารถนะครับ จุดอ่อนก็คือมีวิชาอะไรที่เรายัง อ่านได้ไม่เต็มที่หรือว่ายังไม่มีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวางแผนในการอ่านหนังสือนะครับ กำหนดไปเลยครับในแต่ละวันว่าเราจะอ่าน วิชาอะไรบ้างนะครับ ก็มักจะมีคำถามครับว่า เราจะใช้เวลาไหนในการอ่านหนังสือนะครับ แต่ละคนเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ ถนัดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็อ่านเวลาเที่ยงนะครับเวลาบางคนก็อ่านกลางคืนก่อนนอนนะครับ บางคนก็อ่านตื่นนอนมาตอนเช้าก็อ่านนะครับ ผมจะบอกว่าอ่านเวลาไหนก็ได้นะครับ อ่านเวลาไหนก็ได้แต่เราจะต้องมีสมาธิในการอ่านนะครับ ช่วงเวลาในการอ่านนั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้เวลาสั้นๆไม่นาน 10-20 นาทีแต่เรามีสมาธิในการอ่าน นะครับเรามีสมาธิในการอ่านเนี่ย จะมีประโยชน์มากกว่าการนั่ง อ่านแช่เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ไม่มีสมาธิใจจิตใจล่องลอยไปหมดเลยนะครับจิตใจล่องลอยไปทั่วเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะนั้นใช้เวลาที่ตอนที่เรามีสมาธินะครับถ้าอ่านไปแล้วเหนื่อยง่วงให้พักเลยนะครับ อย่างแรกก็คือวางแผนการอ่านทำปฏิทินการอ่านเลยนะครับทำปฏิทินการอ่าน อย่างที่สองครับ เวลาที่เราอ่านไปเนี่ย เราก็จะต้องมีการจดนะครับจดที่เรียกว่า short note ในส่วนที่สำคัญนะครับมีสมุดบันทึกเล็กๆนะครับสักเล่มหนึ่งนะครับสักเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับสักเล่มหนึ่ง เอามาแล้วก็จดบันทึกอะไรที่สำคัญนะครับที่มีความสำคัญจดไว้ครับ จดไว้จดไว้นะครับจดไว้ สมุดบันทึกนี้จะมีประโยชน์ก็คือในรอบแรกเนี่ยเวลาเราอ่านเรา short note ไว้ พอถ้าเราอ่านไปแล้วเรายังมีเวลาเหลือหมายถึงว่ายังมีเวลาอีกหลายวันก็จะสอบเนี่ยเราก็เอาตัวสมุดบันทึกเนี่ยมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับทบทวนอีกทีหนึ่งอันนี้จะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราอ่าน เตรียมตัวนะครับอย่างดีแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากเราจะมีความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วเนี่ยนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้เนี่ยครับก็คือเรียกว่าเทคนิคในการบริหารสมองนะครับในการบริหารสมอง ซึ่งคนเรานะครับถ้า เราอ่านหนังสือเยอะๆนะครับก็จะมีความเครียดนะครับมีความเครียดเพราะนั้นเราจะต้องมีเทคนิคในการบริหารสมอง เทคนิคในการบริหารสมองนะครับก็คือการรู้จักผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย เราต้องหาเวลานะครับหาเวลาให้กับตัวเอง ทำในสิ่งที่เราชอบเช่น เล่นดนตรี ร้องเพลงเล่นกีฬานะครับ เล่นเกมอะไรเนี่ยนะฮะก็เป็นการพักผ่อนไปในตัว หรือว่าเดินท่องเที่ยวออกไปสูดอากาศข้างนอกนะครับดูต้นไม้สีเขียวๆดูธรรมชาตินะครับอันนี้เรียกว่าการบริหารสมอง ให้ร่างกายได้มีการผ่อนคลายนะครับอย่าเคร่งเครียด มากเกินไปนะครับ อันนี้คือการเตรียมตัวทั่วๆไปนะครับการเตรียมตัวทั่วๆไป นะครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราเตรียมตัวอ่านหนังสือวางแผนอ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อถึงวันสอบนะครับเมื่อถึงวันสอบเนี่ย <coughs> เราจะต้องรู้ครับว่าห้องสอบเราอยู่ที่ไหนนะครับถ้าเป็นไปได้นี่ก่อนจะสอบเนี่ยเราน่าจะไป ดูพื้นที่นะครับพื้นที่ หรือว่าสถานที่ที่เราจะสอบนะครับไปดูว่าสอบที่สถานที่ไหนนะครับอาคารไหนห้องไหนดูให้เกิดความมั่นใจนะครับดูให้เกิดความมั่นใจนะครับ แล้วก็ ก่อนจะถึงเวลาสอบเนี่ยเราก็ควรไปก่อนเวลาเลยนะครับไปก่อนเวลานะครับ ประมาณ อย่างน้อยๆก็ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับไม่ใช่ว่ารีบปุ๊บปั๊บถึงเวลาสอบแล้วรีบเข้าไปนะครับมันจะไม่มีความพร้อมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการสอบเนี่ยเราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับว่าเขาใช้อะไรมั่งใช้ปากกาใช้ดินสอใช้ยางลบ หรือว่าอะไรบ้างที่เขาให้เตรียมนะครับเราก็ต้องเตรียมให้พร้อม แล้วก็ต้องมี อุปกรณ์ที่เรียกว่าดีที่สุดที่เราใช้งานนะครับในการสอบ นะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมตัวทั่วๆไปนะครับที่เราจะเข้าสู่ห้องสอบ นะครับ ต่อไปครับเมื่อถึงเวลาสอบนะครับเทคนิคในการ ทำข้อสอบนะครับที่ผมใช้ที่ผ่านมานะครับ อย่างแรกครับ วิชาความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ พอคณะกรรมการแจกข้อสอบมาปุ๊บเนี่ยเราดูเลยครับว่าความสามารถทั่วไปเนี่ยมีทั้งหมดกี่ข้อนะครับ ความสามารถทั่วไปรวมภาษาไทยเนี่ยปกติแล้วประมาณ60ข้อ เขาให้เวลาในการสอบประมาณ1ชั่วโมงเราวางแผนเลยครับว่า60ข้อ1ชั่วโมงเนี่ยเฉลี่ยแล้วตกข้อละ1นาที นะครับเราต้องคิดแบบนี้ ทำไมเราจะต้องเฉลี่ยเวลาสำหรับแต่ละข้อนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนคงจะเจอว่าอุ้ย พอสอบเสร็จแล้วออกมาก็จะบอกว่าทำข้อสอบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราอาจจะใช้เวลาในการคิดในข้อใดข้อหนึ่งนานเกินไป นะครับนานเกินไป ต้องใช้วิธีนี้ครับพอได้รับข้อสอบมาดูปั๊บเนี่ยดูเลยว่าทั้งหมดมีกี่ข้อนะครับอย่างความสามารถทั่วไป60ข้อในเวลา1ชั่วโมงก็เฉลี่ยตกข้อละ1นาทีนะครับ แต่ในความหมายไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้เวลาในแต่ละข้อให้ได้1นาทีเป๊ะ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 ไม่ใช่นะครับก็คือการเฉลี่ยเวลา ประโยชน์ของการเฉลี่ยเวลาก็คืออย่างแรกครับ เราทำข้อที่ได้ก่อนข้อไหน เราทำได้ทำไปก่อนครับทำไปก่อน ข้อไหนที่เรา ยังทำไม่ได้ยังคิดไม่ออกให้ข้ามไปก่อนครับ ให้ข้ามไปก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาทำนะครับแล้วค่อยย้อนกลับมาทำทีหลังนะครับทำให้เสร็จจน หมด60ข้อไปก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้เราบริหารจัดการเวลานี้ได้ดีนะครับ ข้อไหนได้ทำไปก่อน ข้อไหนยังไม่ได้เอาไว้ก่อนไว้คิดทีหลังนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ เมื่อมีเวลาเหลือนะครับเราก็ลองมาคำนวณดูว่าในแต่ละข้อที่เราทำไปเนี่ยในวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป60ข้อเนี่ย เราน่าจะได้ประมาณสัก กี่ข้อชัวร์ประมาณกี่ข้อนะครับ พอเราคำนวณเลยแล้วนะครับปกติแล้วเขาก็จะให้ผ่านเกณฑ์ในแต่ละ ชุดวิชาเนี่ย 60% ขึ้นไปนะครับ 60% ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราชัวร์แล้วนะครับน่าจะเกิน 60% ขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็เบาใจแต่ถ้าดูแล้ว เรายังไม่มั่นใจว่า ไม่น่าจะถึง 60% นะครับ เราก็ลองมาทวนดูข้อที่ เราคิดว่ายากแล้วก็ใช้เวลา ในการวิเคราะห์ข้อสอบนั้นนานนะครับมาลองดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ข้อที่เราทำไปก่อนนะครับข้อที่ได้นะครับ ข้อที่ทำได้แล้วก็คำตอบเรามั่นใจเราไม่ต้องไปดูนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาดูซ้ำอีกทีหนึ่ง เราก็มาทบทวนในข้อที่เรา ทำแล้วก็ข้ามไปในรอบแรกนะครับแล้วก็เรามาทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับเราก็จะเป็นการทบทวนนะครับในหัวข้อต่างๆได้ดีนะครับ ก็ ในเรื่องของประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับก็ขอเล่าให้ฟัง สั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับในส่วนของตัวอย่างข้อสอบนะครับแล้วก็เอกสารในการบรรยายนะครับเดี๋ยวผมจะ ทยอยลงใน ช่องต่อๆไปนะครับถ้าเราชอบนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ